เย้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 ยินดีต้อนรับครับผม วันนี้เรามีพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้า อยู่กับผมนะดีเจโอวันนี้เราจะมารายงานพยากรณ์อากาศกันนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนิดหนึ่งนะชื่อนายกฤตภาสเสถียรพงศ์ครับ ทำงานเป็นดีเจรับใช้ทุกๆคนอยู่ที่คลื่นกากาครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในเจ็ดวันนี้นะฮะ เขาว่ากันว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้ ก็คือเมื่อวานกับวันนี้นี่เองนะ อากาศจะร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะมีโอกาสฝนตกร้อยละสิบถึงยี่สิบกันเลยเอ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  อุณหภูมิต่ำสุดนะฮะของวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดปาไป สามสิบห้าถึงสามสิบแปด นะฮะ ลมใต้มีความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมมีเมฆเป็นส่วนมากฮะ และมีโอกาสพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร อันนี้เป็นในพื้นที่กทมกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราจะมารายงานสภาพอากาศปัจจุบันนะฮะจุดค้าง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชิบหายแล้วตอนนี้มีเมฆมากด้วยนะครับ <laughs> ทัศนวิสัย สิบ กิโลเมตรนะฮะความกดอากาศ หนึ่งพันเก้าร้อย ฝน สาม ชั่วโมง ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร มันคืออะไรวะ <laughs> ก็บอกพระอาทิตย์ขึ้นเช้าพรุ่งนี้ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะ ใครอยากจะลองดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ตื่นขี้ตากันขึ้นมา แต่ถ้าใครที่ตื่นไม่ทันนะฮะไม่ต้องกังวลเรามีพระอาทิตย์ตกตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีฮะ หลังการยืนเคารพธงชาติเป็นเวลา สามสิบสี่ นาทีเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกกันนะ เมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดปาไป สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส เรียกได้ว่าประเทศไทยนับวันยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะฮะ ยังไงก็ตามอากาศร้อนคนอย่าใจร้อนกันแล้วกันนะฮะ สำหรับใครร้อนผมมีวิธีแนะนำโดยเฉพาะสาวๆนะฮะ ก็สามารถที่จะถอดเสื้อ ถอดกางเกงเพื่อคลายร้อนได้นะฮะ ผมสัญญาว่าจะไม่บอกใครถ้าคุณให้ผมดูเพียงคนเดียว <laughs> ไปแล้วครับ